MR.DRIVER ครับตอนนี้เรา ก็อยู่กันที่ บ้านวาวีนะครับ ก่อนจะถึงบ้านวาวีนะครับประมาณสัก2 กิโลนะครับ ก็จะมีร้านกาแฟ ข้างทาง นี่ครับ ชื่อร้าน โกจูคาเฟ่นะครับ จะอยู่ข้างทางเลยนะครับผม ถ้ามาจาก แม่สวยก็จะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ นี่ครับ โกจูคาเฟ่นะครับ ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนนที่มาจากทางนี้นะครับ มาจากอำเภอแม่สวยนะครับแล้วก็ วิ่งไปทางขวาก็จะไป ยังหมู่บ้านวาวีนะครับ ทางนี้นะ ครับ อยู่ข้างถนนน่าจะเป็นคาเฟ่ที่เปิดใหม่คงได้สัก2 เดือนนี่แหละครับ โกจูคาเฟ่ไม่รู้ว่าผม อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมเนี่ย เราไปดูบรรยากาศในร้านนะครับ ในร้านประมาณนี้ครับ ด้านในก็จะเป็นที่ กินข้าวนะครับเป็นร้านอาหารด้วยนะครับ ด้านในนี่ก็จะเป็นที่ ชงกาแฟของร้านนะครับ ตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น จุดชมวิวนะครับผม จุดชมวิว ก็ไม่ได้มีวิวอะไรครับแต่ว่าบรรยากาศดีนะครับลมเย็น อันนี้ก็จะเป็น สวนลิ้นจี่มั้งครับเนี่ยต้นลิ้นจี่ นี่นะครับเป็นต้นลิ้นจี่ นี่ก็ลูกลิ้นจี่ มันอ่อนอยู่เลยครับนี่ครับ สวนลิ้นจี่อยู่ด้านหลังครับบรรยากาศนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น ระเบียงชมวิวนะครับผม ด้านในของร้านเป็นแบบนี้นะครับ ด้านในของร้านนะครับผม ข้างในก็ลมเย็นดีครับแต่ข้างนอกร้อนหน่อยนะครับด้านล่างนี้เป็นไปห้องน้ำ ครับ คนก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับน่าจะเป็น คนที่หมู่บ้านวาวีนี่นะครับ นี่ก็เป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะครับโน่นไม่รู้เป็นอะไรนะครับนั่นที่มีกังหันด้วยไม่รู้อะไร เดี๋ยวซูม ไป น่านไม่รู้เป็นอะไรเป็นรีสอร์ทหรือเป็นร้านกาแฟอีก ที่หนึ่งไม่รู้นะครับ นี่ก็เป็นกาแฟที่สั่งมานะครับ นี่เนี่ย นี่ชื่อร้านเขานะครับ โกจูคาเฟ่ นะครับผมก็เมนูก็ ถ้าร้อนก็ 40 45 นะครับ ถ้าเย็นก็ 55 60 ก็ไม่แพงนะครับ ราคาก็พอจับต้องได้นะครับผม นี่ก็เป็นมุมหนึ่งมุมถ่ายรูปมุมหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็จัดร้านได้ สวยดีครับ บรรยากาศนะครับผม ด้านนอกก็จะเป็นลานจอดรถนะครับ ซ้ายก็ไปแม่สวย ขวาก็ลงไป ยังบ้านวาวีนะครับผม บรรยากาศร้าน